เตรียม อัญชลี วันทา
อภิวาท
อัญชลี วันทา
อภิวาท
อัญชลี วันทา
อภิวาท
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ถูกต้อง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันเอ้ยผิดอีกแล้วขอโทษค่ะ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ ส
วากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตา
ไม่ต้องเกรงลูกพูดออกมาเต็มเสียงเลย
ธัมมังนามัสสามิ
ถูกต้อง
ธัมมังนามัสสามิ
เยี่ยม
สุปฏิปันโนภะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัง
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
ถูกต้อง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว ตัวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอบข้ากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร
กล่าว
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน ทรงญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุดใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสง คือทางดำเนินดุจคลองให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
สแลชต้องหยุดหายใจนะถ้ามีเครื่องหมายสแลช ไปฝึกนะ
สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบันรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภั ย โดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอนงค์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญกราบ
ดีมาก
พาหุง สหัสสมาภินิมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโค ลสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยสิทธินิจจัง บางหัวพระองค์ปรมพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุนตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหันสภาหุภา วิชาวิชินฝัง ขีคี ริเมขลปะทัง คชเหียมกะเฮิมหาน แสงเส สราวุธปดินกาลคินจะร้อนราน รุมพล พหล พยุหปาน พระสมุนทนองมา หวังเพื่อ ผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปราบพหล พยุหมารมเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรม วิธิกูล ชนะนอมมโนตัง ด้วยเดชะสัญจวัจนะ และนามานิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุ่งวาน ถึงแม้จะมี อริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลาน อาริแมนมุนินทร
อย่าเลยอย่าเลยจังหวะไว้ทำเพื่อนนะแบมผู้นำเนี่ย จังหวะจะต้องสำคัญที่สุดเลยนะแบมจะต้องไป เอาใส่หูนะว่าพอจบบทนี้ปุ๊บ มันจะเว้นแค่1 2แล้วก็ขึ้นเลยนะ มันจะเว้นนิดเดียวมันจะไม่เว้นเยอะมันจะไม่เว้นตอนเราเปิดเดี๋ยวเราเสียเวลาไปประมาณ2-3 ข้อแล้วนะเราจะได้จำทำนองได้เนาะ ถือว่าวันนี้โอเคนะได้ประมาณ 60% แล้ววันนี้ได้ 60% แล้ว
โอ้เหมือนเดิมเลย
เท่าเดิมนี่หว่าเท่าเดิมนี่หว่า
ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมไม่เหรอ
เท่าเดิม
ดีกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าครูนำคลอให้ไง
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครูเอาคิด
ส่วนอย่างอื่นก็คือรอเรือนะครับเน้นรอเรือ
รอเรือคัน
กับเน้นจังหวะ
แต่เมื่อกี้
แบบเน้นผู้นำนิดนึงเอาบทนำ
เจอ
เอาแต่อรหังอ่ะ
ครูวันนี้เสียงหนูไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอลองฝึกให้มันเสียงใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงดิ อรหังสัมมา อ่ะลองดูลองดู
แมนแมนอ่ะ
หน้าแรกหน้าแรก
ชายแบม
อะระหังสัมมาพูดออกเต็มเสียงทุกคนเลย1 2 3
อะระหังสัมมาสัม
โอเคพอ นะโม
นะโม
นะโมทุกคนนะโมพร้อมกัน1 2 3นะโม นะโม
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 เยี่ยมเอาเสียงนี้นะ อิติปิโส
ทุกคน
พูดเลยทุกคนเลย
อิติปิโส
แบบนั้นแหละโอเค องค์ใดพระสัมพุทธ
องค์ใดพระสัมพุทธ
สวากขาโต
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 ธรรมะคือคุณากร
ธรรมะคือคุณากร
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
องค์ใดสาวกศาสดาไอ้สงฆ์ใดสาวกศาสดา
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
พาหุง
พาหุง
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ไม่เอาเหมือ ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ดี ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
เป็นเหมือและเป็นเหมือไม่เอาเหมือเอาเมื่อเอาเมื่อปางเมื่อปางเมื่อให้ได้นะ แบมแบมแบมคนเดียวปางเมื่อ ปางเมื่อ
ปางเมื่อเอ้ยเอาใหม่ ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ได้อย่างนี้ได้โอเคฝากไปเน้นย้ำเรื่องตอนขึ้นเพราะว่าถ้าเราขึ้นได้เราก็จะรับได้นึกออกไหม เพราะว่าตอนรับเรายังมีปัญหาเรื่องตอนรับนิดนึง เพราะว่าเสียง ขึ้นเรายังไม่กังวานถ้าเสียงขึ้นเรากังวานนิดนึงแล้ว คนรับเนี่ยมันจะไพเราะเลยตั้งแต่อรหังเลยกรรมการจะติดใจตั้งแต่บทแรกเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภาควา คนรับก็ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภาควา เราจะทิ้งจุดก่อนที่เราจะรับเนี่ยแค่จุดเดียวนะนึกออกไหมลองขึ้นแล้วก็ลองรับดูดิ1 2 3
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เอาเต็มเสียงอันนี้ไม่เต็มเสียง เอาธรรมดาพูดธรรมดาเอาธรรมดา อะ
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 ดังอีกหน่อยอะ
ก็เหมือนไม่มีเสียงหนูบอก
เอาลองอะดูเอาอะดู ออกให้เสียงกว้างนิดนึงอะ
อะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยแบมอย่างเงี้ยแบมใช่เลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ว่าช้านิดนึงจังหวะช้านิดนึง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา ดูตรงจุดเอาดูตรงจุดกับเว้นวรรคเนี่ยถ้าเว้นวรรคมันจะสองนี้ ถ้าจุดเดียวก็จุดเดียวไม่ ถ้าจุดเดียวเนี่ยจะไม่หนักจะไม่ลงหนักจะลงเบา ถ้าสองจุดจะลงเน้นหนักแล้วก็ยืดประมาณนี้เราจำสัญลักษณ์ตรงนี้เอานะ เราลองรับดูดิลองขึ้นแล้วลองรับดูดิอะไรอันหนึ่งสองสาม เอาให้ประทับใจกรรมการ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
รับเสียงกว้างกว่าขึ้น ตรงขึ้นต้องเอาใหม่นะไม่เป็นไรวันนี้ไม่ได้วันหน้าก็ได้ พรุ่งนี้ก็ได้เนาะเอาเสียงอาเมื่อกี้เนี่ยที่เสียงดังๆเอาเสียงแบบนั้นแหละเอาเสียงแบบนั้น
ครูไก่ต้งชอบ
ชอบเสียงมันจะต้องอาอย่างเงี้ยต้องอาขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช่อา อะระหัง เสียงมันต้องกว้างนิดนึงอ่ะลูก แบบอุ้มเนี่ยอาแบบอุ้มมาแหละ
แต่อุ้มเนี่ยอะไร